สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญ แชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง จุดธูปว่าสั้นๆ มีติดตัว ติดบ้าน ท่านจะช่วยร่ำรวยได้ค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟังฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้จิตใจสงบ และช่วยให้มีสติในการดำเนินชีวิตได้ การระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือ และขอพรในด้านต่างๆ วันนี้บอกบุญ แชนแนล จึงได้นำคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ บทสวดท้าวเวสสุวรรณ เพื่อความเจริญก้าวหน้า และคุ้มครองจากภัยอันตราย มาให้ทุกคนได้กราบไหว้บูชาประจำวันกันค่ะ ท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวร เป็นเจ้าแห่งอสูรยักษ์ และภูตผีปีศาจ สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ประทับอยู่ทางทิศเหนือ และเป็นหนึ่งในบรรดาท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ผู้คอยคุ้มครองและดูแลโลกมนุษย์ ท้าวเวสสุวรรณว่ากันว่าหัวหน้าของท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ประกอบไปด้วยพระอินทร์หรือท้าวทัตตรส พระยม ท้าววิรุฬหก และพระวรุณ ท้าววิรูปักษ์ค่ะ ท้าวเวสสุวรรณจะคุ้มครองโลกมนุษย์ แต่จะสถิตอยู่บนสวรรค์ ท้าวเวสสุวรรณจะทรงอิทธิฤทธิ์อานุภาพมาก ในด้านความร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีลาภยศ เสริมดวงค้าขาย ช่วยในเรื่องโชคลาภ เสริมความร่ำรวย ในความเชื่อของชาวอินเดียและจีน จะเรียกท้าวเวสสุวรรณว่าท้าวกุเวร และมีความเชื่อว่าคือเทพเจ้าแห่งโชคลาภ หากใครที่ประพฤติตัวดี ท้าวเวสสุวรรณก็จะให้โชคลาภ และช่วยคุ้มครอง ปกป้องภัย จากสิ่งชั่วร้าย เช่น ภูตผีปีศาจ และคุณไสยต่างๆค่ะ สำหรับใครที่ต้องการความเจริญในลาภยศ ทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนา เสริมโชคเสริมลาภ ขจัดอุปสรรค ก็ให้บูชารูปท้าวเวสสุวรรณ หรือท้าวกุเวร หรือกราบไหว้บูชาเป็นประจำทุกวันค่ะ ซึ่งมีบทสวดคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ ที่เอาไว้บูชาประจำวันได้ ผู้ใดหวังความเจริญในลาภยศ ทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนา ก็ให้ลองบูชารูปองค์ท้าวเวสสุวรรณดูนะคะ โดยว่าได้ดังนี้ ให้คุณผู้ฟังตั้งนะโมสามจบก่อนค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วว่าคาถาดังต่อไปนี้ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระนัง สุขัง อะหัง สุขโต นะโม พุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะ ภุสะ พุทธัง อะหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโม พุทธายะค่ะ คุณผู้ฟังคะ เคล็ดลับในการบูชาท้าวเวสสุวรรณนั้น คือให้คุณผู้ฟังจุดธูปสักการะจำนวนเก้าดอก และถวายดอกกุหลาบจำนวนเก้าดอก แล้วก็ตั้งนะโมสามจบ ระลึกถึงคุณบิดา มารดา และครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชา แล้วระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วค่อยท่องคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณนะคะ วิธีบูชาท้าวเวสสุวรรณที่บ้านทำได้ดังนี้ หนึ่ง ให้คุณผู้ฟังบูชาท้าวเวสสุวรรณในช่วงเช้าของทุกวันพฤหัสบดี หรือทุกวันพระ แต่ถ้าไม่สะดวกจะเป็นวันไหนก็ได้ หรือจะสวดทุกวันอย่างสม่ำเสมอได้ ก็จะยิ่งดี และก่อนทำพิธีไหว้ ควรอาบน้ำและแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยค่ะ สอง ให้คุณผู้ฟังถวายเครื่องสักการะ อาทิเช่น น้ำเปล่า และผลไม้มงคล อันได้แก่ ส้ม กล้วย สับปะรด จากนั้นทำการสวดสมาทานศีลห้า และบทบูชาพระรัตนตรัยก่อนค่ะ สาม ให้คุณผู้ฟังจุดธูปจำนวนเก้าดอก พร้อมดอกกุหลาบจำนวนเก้าดอก พนมมือและตั้งนะโมสามจบ ก่อนสวดบทบูชาท้าวเวสสุวรรณค่ะ คุณผู้ฟังคะ ส่วนใหญ่จะนิยมท่องบทสวดแบบย่อจำนวนเก้าจบ เพื่อความเป็นสิริมงคล เชื่อว่าจะช่วยเสริมเรื่องโชคลาภ ความเจริญก้าวหน้าให้กับชีวิตค่ะ ต่อไปเป็นข้อห้ามหรือข้อระวังในการกราบไหว้บูชาขอพรและบนบานท้าวเวสสุวรรณค่ะ หนึ่ง ต้องเป็นผู้ประพฤติตนดีไม่ผิดศีลห้า สอง ไม่เป็นผู้ทำลายศาสนาทั้งทางตรงและทางอ้อมหรือยุยงให้สิ้นศรัทธาต่อศาสนาค่ะ สาม ไม่ประกอบอาชีพที่มีความทุจริต ฉ้อโกง เอาเปรียบผู้อื่นค่ะ สี่ ไม่เป็นคนเห็นแก่ตัวและไม่มีน้ำใจนะคะ คุณผู้ฟังคะ หากทุกๆท่านท่องคาถาท้าวเวสสุวรรณอย่างต่อเนื่องทุกๆวัน และปฏิบัติกราบไหว้เป็นประจำเพื่อเสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคลจากองค์ท้าวเวสสุวรรณ หวังว่าทุกท่านจะสมปรารถนา อย่างไรก็ตามขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดโรคภัย และมีโชคลาภที่ดียิ่งขึ้นไปในทุกๆวันนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ นี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ช่องบอกบุญ Channel ได้นำมามอบให้กับทุกท่านในวันนี้ แอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน ไม่มากก็น้อย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับต้นไม้มงคล ความเชื่อและฮวงจุ้ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆท่าน ขอบคุณ และสวัสดีค่ะ